แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทแปลเป็นภาษาไทยของสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Mazda 2 ปี 2026 ยินดีต้อนรับกลับสู่ Engine Empire วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถยนต์ขนาดเล็กที่น่าตื่นเต้นที่สุดใน segment subcompact นั่นคือ Mazda 2 ปี 2026 ที่ได้รับการยอมรับในด้านสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นการออกแบบที่หรูหราและฟีเจอร์ที่น่าประทับใจเมื่อเทียบกับขนาดรถคันนี้ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและรุ่นปี 2026 ก็พิสูจน์ให้เห็นว่ารถเล็กก็สามารถมอบสไตล์เทคโนโลยีและความคุ้มค่าได้อย่างน่าทึ่งหากคุณกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันขับสนุกและมีความคุ้มค่าในแพ็กเกจเดียว Mazda 2 ใหม่คันนี้คือคำตอบ จากภายนอก Mazda 2 ปี 2026 ได้ก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดในด้านภาษาการออกแบบโดยยังคงยึดปรัชญาการออกแบบโคโดของ Mazda เอาไว้อย่างแน่นแฟ้นซึ่งทำให้รถคันนี้ดูงดงามราวกับงานศิลปะบนพื้นฐานของความกระทัดรัดกันชนหน้าสีดำดูเฉียบคมเป็นพิเศษเมื่ออยู่ในโชว์รูมหรูให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันเล็กน้อยไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่บางลงและเฉียบคมยิ่งขึ้นเพิ่มกลิ่นอายแห่งอนาคตขณะที่กระจังหน้าที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ดูเรียบหรูพร้อมกรอบโครเมียมที่เชื่อมต่อกับไฟหน้า อย่างลงตัวเส้นสายตัวถังที่พาดยาวจากด้านหน้าสู่ด้านหลัง ช่วยสร้างความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดอยู่จากมุมด้านข้างคุณจะเห็นได้ถึงความกระชับของตัวถังและดีไซน์ประตูที่มีมิติซึ่งเสริมบุคลิกสปอร์ตแต่หรูหราล้ออลลอยขนาด 16 หรือ 17 นิ้วในดีไซน์ใหม่ช่วยเติมเต็มซุ้มล้อได้อย่างพอเหมาะกันชนท้ายใหม่ได้รับการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมแถบดิฟฟิวเซอร์ล่างที่เพิ่มความสปอร์ตและทำให้ตัวรถดูเตี้ยติดพื้นมากขึ้น มันคือรถเล็กที่ให้ความรู้สึกหรูหราในทุกมุมมอง ด้านสมรรถนะ Mazda 2 ปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตนเอาไว้อย่างชัดเจน นั่นคือประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกเร้าใจซึ่งหาได้ยากในกลุ่มรถเล็กใช้ขุมพลังเบนซิน SKYACTIVG ขนาด 1.5 ลิตรให้กำลังประมาณ 110 แรงม้าและแรงบิด 141 นิวตันเมตรแม้ตัวเลขอาจไม่หวือหวาแต่จุดเด่นอยู่ที่การจูนเครื่องยนต์และเกียร์อย่างพิถีพิถันการตอบสนองของคันเร่งถือว่าคมและทันใจการส่งกำลังนุ่มนวลและเครื่องยนต์สามารถลากรอบได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือถนนลัดเลาะ Mazda 2 ก็ยังคงให้ความมั่นใจและความสนุกอยู่เสมอระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดซึ่งทั้งคู่ ได้รับการจูนเพื่อความสมดุลและความสนุกในการขับขี่ระบบพวงมาลัยมีความแม่นยำและช่วงล่างสามารถซับแรงกระแทกได้ดีโดยไม่เสียอารมณ์การขับขี่ปี 2026 ยังได้รับการปรับปรุงโครงสร้างตัวถังให้แข็งแรงขึ้นและลดเสียงรบกวนจากภายนอกเพื่อให้การขับขี่เงียบและสบายยิ่งขึ้นที่ความเร็วสูงอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับเกียร์และลักษณะการขับขี่หากคุณกำลังมองหารถที่ประหยัดน้ำมันแต่ยังมีบุคลิกเฉพาะตัว Mazda 2 ตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน หากต้องการให้ฉันแปลส่วนที่เหลือของสคริปต์เกี่ยวกับภายในและราคาต่อด้วยโปรดบอกได้เลยครับ แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทแปลเป็นภาษาไทยของส่วนที่เหลือของสคริปต์เกี่ยวกับ Mazda 2 ปี 2026 เมื่อคุณก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในกลุ่มรถซับคอมแพค Mazda ให้ความสำคัญกับความเรียบหรูในแบบมินิมอลและคุณจะเห็นได้ชัดเจนแผงคอนโซลหน้าออกแบบให้สะอาดตาไม่มีความยุ่งเหยิงโดยมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวขนาด 8 นิ้วติดตั้งในระดับสายตาควบคุมผ่านปุ่มหมุนใกล้กับคันเกียร์ซึ่งแสดงถึงปรัชญาที่เน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลางของ Mazda รุ่นที่สูงกว่าจะมาพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าที่ฉายความเร็วและเส้นทางนำทางตรงในแนวสายตาวัสดุภายในห้องโดยสารถือว่ายอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับรถในคลาสเดียวกันแผงแบบนุ่มมือหนังเย็บบนเบาะนั่งและพวงมาลัยรวมถึงวัสดุตกแต่งแบบ piano black หรือโครเมียมซาตินเพิ่มความหรูหราให้กับบรรยากาศโดยรวมเบาะคู่หน้าออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้ความสบายแม้ขับขี่ทางไกล และในบางรุ่นยังมีระบบเบาะอุ่นอีกด้วยพื้นที่เบาะหลังเพียงพอสำหรับผู้ใหญ่2คนหรือเด็ก3คนและพื้นที่เก็บสัมภาระก็ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันโดยสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ Mazda ยังได้ปรับปรุงการเก็บเสียงและระบบควบคุมอุณหภูมิทำให้ห้องโดยสารรู้สึกเงียบสบายและมีความพรีเมียมมากขึ้น ในด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี Mazda 2 ปี 2026 ได้ยกระดับให้ครบถ้วนมากขึ้นกว่าที่เคย โดยในรุ่นล่าสุดมาพร้อมกับระบบมาตรฐานอย่าง ระบบตรวจจับจุดบอด ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและในรุ่นสูงสุดยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาซึ่งปกติจะพบในรถหรูเท่านั้นแต่ Mazda นำมาใส่ในรถซับคอมแพคคันนี้โดยที่ราคายังเข้าถึงได้ พูดถึงเรื่องราคา Mazda 2 ปี 2026 ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข่งขันได้ดีในกลุ่มรถเล็กรุ่นเริ่มต้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ 17,000 ดอลลาร์สหรัฐมาพร้อมกับอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบครันเช่นไฟหน้าเลดระบบกุญแจอัจฉริยะและระบบความปลอดภัยอัจฉริยะรุ่นระดับกลางที่เพิ่มระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล้ออัลลอยและระบบปรับอากาศอัตโนมัติจะอยู่ที่ประมาณ 19,000 ถึง 20,000 ดอลลาร์ส่วนรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมเบาะหนังเทียมซันรูฟระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้าและเทคโนโลยีช่วยขับขี่เต็มรูปแบบจะอยู่ที่ราวๆ 22,000 ดอลลาร์แม้จะไม่ใช่รถที่ถู กระถุดใน segment แต่ก็ให้สมดุลระหว่างคุณภาพสมรรถนะและออปชั่นได้ดีที่สุดเมื่อรวมกับค่าบำรุงรักษาที่ไม่แพงความน่าเชื่อถือของแบรนด์และมูลค่าขายต่อที่สูง Mazda 2 จึงเป็นทางเลือกที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่ต้องการรถเล็กที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับ และนั่นก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Mazda 2 ปี 2026 รถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่มาพร้อมความสวยงามสปอร์ตและวิศวกรรมที่ชาญฉลาดเป็นรถที่ขับสนุกหรูหราทั้งภายนอกและภายในและให้เทคโนโลยีความปลอดภัยระดับท็อปในเซกเมนต์ที่ยังหาฟีเจอร์เหล่านี้ได้ยากไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานในเมืองมือใหม่หัดขับหรือกำลังมองหารถราคาย่อมเยาที่ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียม Mazda 2 ใหม่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอย ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มจาก Engine Empire หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถเจาะลึกในครั้งต่อไปและคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหาก Mazda 2 คันนี้อยู่ในลิสต์ของคุณแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าขับขี่ปลอดภัยและรักษาความหลงใหลในรถยนต์ไว้เสมอครับ